การเป็นชาวนาไม่ใช่ชะตากรรมที่ต้องจำนน แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถพัฒนาและต่อยอดไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ เพียงแค่กล้าที่จะเปิดใจ เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง
ชาวนาอายุราว ห้าสิบถึงหกสิบ ปี หน้าตาซื่อๆ แต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้าและท้อแท้
<sighs> ปีนี้ก็คงเหมือนเดิมสินะ ทำนาแทบตายก็ยังไม่พอกินพอใช้ หนี้สินก็เพิ่มขึ้นทุกปี เกิดมาเป็นลูกชาวนาก็ต้องทำนาอย่างนี้แหละ จะให้ไปทำอะไรได้
ความเหนื่อยล้า ความเคยชิน และความเชื่อว่านี่คือทางเดียวที่เรามี มันบั่นทอนกำลังใจ และปิดกั้นโอกาสใหม่ๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว
ลุงสมนั่งพักใต้ร่มไม้ มองไปยังทุ่งนาอย่างสิ้นหวัง เห็นน้าทองเพื่อนบ้านที่เคยทำนาเหมือนกัน แต่ตอนนี้กำลังยิ้มแย้มกับผลผลิตใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่ข้าว หรือน้าทองกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แววตาของลุงสมเริ่มมีประกายสงสัย
แต่ถ้ามันมีทางอื่นล่ะ ถ้าความรู้และประสบการณ์ที่เรามีจากการเป็นชาวนา สามารถนำไปต่อยอดสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าได้ล่ะ เอ๊ะ ไอ้ทองมันไปทำอะไรของมันวะ ดูท่าทางมีความสุขจัง แล้วเราล่ะ
ความคิดลุงสมสลับไปมาอย่างรวดเร็ว แสดงความเป็นไปได้ต่างๆ การทำเกษตรอินทรีย์ในห้องเรียนหรือแปลงสาธิต ภาพสินค้าเกษตรแปรรูปสวยงาม ข้าวสารบรรจุถุงดีไซน์เก๋ ขนมจากข้าว แยมผลไม้ การขายของออนไลน์ผ่านมือถือ มีคนสั่งซื้อสินค้า การท่องเที่ยวเชิงเกษตร นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมฟาร์ม การรวมกลุ่มของชาวนาเพื่อสร้างแบรนด์ชุมชนภาพเครื่องมือการเกษตรสมัยใหม่ที่ช่วยทุ่นแรง ลุงสมเริ่มมองภาพเหล่านี้ด้วยความสนใจมากขึ้น
โลกไม่เคยหยุดหมุน ความรู้ใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน การเป็นชาวนาไม่ได้หมายความว่าต้องทำนาแบบเดิมไปตลอดชีวิต
ลองมองหาความรู้เพิ่มเติมสิ การทำเกษตรอินทรีย์ช่วยลดต้นทุน เพิ่มมูลค่าผลผลิต การแปรรูปสินค้าเกษตรจากข้าวธรรมดากลายเป็นขนมอร่อย หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ช่องทางออนไลน์เปิดโอกาสให้เราขายสินค้าได้ทั่วประเทศ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง รวมกลุ่มกันสิ พลังของชุมชนสามารถสร้างอำนาจต่อรองและแบรนด์ที่เข้มแข็งได้
ลุงสมลังเลใจอยู่ครู่หนึ่ง มองไปยังท้องนา แล้วหันมามองภาพความเป็นไปได้ต่างๆ ตัดสินใจลุกขึ้น เดินไปหากลุ่มชาวบ้านที่กำลังปรึกษาหารือกัน ไปที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหาข้อมูล สีหน้ามุ่งมั่น แม้จะยังมีความกังวลเล็กน้อย ลุงสม ลองดูสักตั้ง มันอาจจะยาก อาจจะต้องเรียนรู้ใหม่ แต่ถ้าไม่ลองก็เท่ากับยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยน
ใช่แล้ว ความกลัวเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความกล้าที่จะก้าวข้ามมันต่างหากที่จะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ก้าวแรกอาจจะยากที่สุด แต่เมื่อก้าวแล้ว ก้าวต่อไปจะง่ายขึ้นเสมอ
ใครว่าเกิดเป็นชาวนาแล้วต้องจนเสมอไป ถ้าเราไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา ชีวิตมันก็ดีขึ้นได้จริงๆนะ
การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การทิ้งตัวตนเดิม แต่คือการเติมเต็มและพัฒนาศักยภาพที่เรามี จงภูมิใจในความเป็นชาวนา และใช้มันเป็นฐานในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า เพราะคุณทำได้
ชาวนา ชาวไร่ เป็นอาชีพที่ทำงานหนัก ขายผลผลิตได้เงินน้อย ทำให้ยากจน แต่ก็ยังกัดฟันทนสู้ ดันทุรังทำมันต่อไป ไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพตนเอง เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
แน่นอนค่ะ ความจริงของชีวิตชาวนา ชาวไร่ ทำไมพวกเขาจึงยังเลือกอยู่กับอาชีพอยู่ไปวันๆนี้
ทำไมชาวนาไทยจึงยังไม่ยอมเลิกเป็นชาวนา ชาวไร่
ปลูกข้าวกันทั้งปี รอฝน รอแดด รอเวลาเกี่ยว แต่พอถึงเวลาขาย ราคาข้าวกลับต่ำจนแทบไม่พอกิน ชาวนาไทยบางคนขายข้าวได้ปีละไม่ถึงสามหมื่น แล้วจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกให้เรียนหนังสือ
แต่แม้จะขาดทุนทุกปี พวกเขาก็ยังดันทุรังทำต่อไป เพราะข้างในหัวใจยังมีความหวังว่าปีหน้าอาจดีกว่านี้ ว่าข้าวปีนี้จะขายได้ราคาดี ว่าลูกจะได้เรียนสูงสูง ไม่ต้องเป็นชาวนาแบบพ่อแม่อีก
ชาวนาผูกพันกับผืนดิน อีกเหตุผลหนึ่งที่พวกเขาไม่ยอมเปลี่ยนงาน ไม่ยอมทิ้งท้องนาไปทำงานในเมืองใหญ่ เพราะที่นี่คือบ้าน คือผืนดินของพ่อแม่ คือความทรงจำในวัยเยาว์วา
คุณอาจสงสัย ทำไมผมถึงไม่เปลี่ยนอาชีพ แต่สำหรับชาวนา คำถามจริงๆอาจคือ ทำไมเราถึงปล่อยให้อาหารที่คุณกินในทุกวันมีน้ำตาชาวนาของใครบ้างอยู่ในนั้น